โอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็กลับมาเอาทองนะครับ อับมาเอาทองค่อนข้างเยอะนะครับผม เราเก็บอะไรด้วยดี อ่ะเก็บพวกนี้แล้วกันนะครับ ธนูก็มีอยู่สองอัน จริงๆธนูเราไม่ได้ใช้เลยนะผม ขอเก็บไปก่อนนะครับ เพื่อมันจะได้ไม่ต้องรกช่องเนาะ กระสุน โอ้โห กระสุนจะหมดแล้วครับ พระเจ้า กระสุนหมดนี่แย่เลยนะครับ gunpowder เราอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ใช้ copper ด้วยเหรอ อ๋อ ปกติใช้แต่ copper โอเค basic bullet มัน respawn ไปยัง มัน respawn ไปแล้วเหรอ จริงหรือเปล่า พระเจ้า มัน respawn ไปแล้วโถ่เอ้ย เดินใหม่เลย โอ้โห ทุกคนดูนั่นดิ คือถ้าลงเราลงไปเหยียบก็คือแบบ แม่งกะไอเนี่ยเลยอะ แม่งกะเผาเลย วิน้ำมัน นั่นมันคือใบย่าง เอ้ย เฮ้ย ทุกคน What the heck เฮ้ย ผมมาเจออะไรอ่ะ โอ้ย โอ้โห เฮ้ย ผมยังไม่ได้เตรียมตัวเลย ผมเจอบอสเลยเหรอ อื้อหือ โอ้โห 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 แม่งลาวาหมดเลยนี่หว่า โอ้ แป๊บหนึ่งนะ มันจะมันจะเอาให้ได้เลยนะ เฮ้ย โอ้แล้วมัน มันจะเล่นก็มาวะ เฮ้ยแล้วมันบินขึ้นไปได้ไงวะ กระสุน โอ้ยโดนโอ้โหดูท่าทุบแม่งแรงมากทุกคน อย่า โหแล้วมีแต่ลาวาตรงนี้ อือหือ เฮ้ย ดูดลาวาได้ด้วย เอ้ย พระเจ้า อยู่ดีก็เดินมาเจอครับ งงเลย ยังไม่ทันเตรียมตรงเตรียมตัวเลย เดินมาเจอเฉยเลยครับ มีหม้อด้วย แทนตีเหล็ก เราได้อะไรอ่ะ เมื่อกี้เราเราได้นี่มาใช่ไหม คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ขอทิ้งของก่อนนะ มีเห็ดด้วยครับ ดีนะที่เรา เราแบบเตรียมตัวมาอยู่นะครับ มันออกมาจากตรงนี้ใช่ไหม มันก็น่าจะครบแล้วแหละ น่าจะจัดการได้แล้วนะครับ เตาปฏิกรณ์ เตาปฏิกรณ์ขนาดใหญ่ ไม่มีอะไรแล้วเหรอ มีแค่นี้เหรอ น่าจะมีแค่นี้จริงๆนะครับ ดูที่ทำอะไรได้ สร้างแรงสั่นสะเทือน อันนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับ เก็บไว้ก่อนก็ได้ damage เท่าไหร่อ่ะ damage สิบสามเลยนะผม โอ้โห damage ค่อนข้างเยอะนะครับ damage เยอะกว่าดาบเพชรที่กูอัพมาอีก เราขอ mark ไว้ก่อนนะครับ เผื่อได้กลับมาใหม่ มันใช่บอสหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้มันมันใช่บอสไหมนะครับ เอ้ยนี่ไง โอ้เจอสักที Come on มาคุยกันหน่อย เอ้า นี่มันขยะสดทั้งนั้น โอ้ไปไหน ได้แล้ว อย่างนี้มันก็ขึ้นมาได้สิ เอ้ย ว่าแล้วแม่งขึ้นมาได้จริงด้วย เฮ้ยลงไปใหม่ลงไปใหม่ เคลียร์ ขอแลกของกับไอหมอนี่สักครู่หนึ่งนะครับ โอ้โห ดูมันโยนของมาให้แต่ละอย่าง โห ให้อย่างอื่นไม่ได้เหรอ อืม อ้าว ออกไม่ได้กันหมด ไม่ให้แต่อะไรมาก็ไม่รู้ทุกคน ผมรู้สึกแบบ เศร้า เราจะเดินมั่วๆไปเจอไหมครับทุกคน ที่แบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมด นั่นมันป่าเนี่ย ผมก็อยากลอง ไปป่าดูสักครั้งเอ้ย เกือบตายเลย เกือบจมลาวาแล้ว โอ้โห แล้ว แล้วมันไหม้อะไรนานขนาดนั้นอะ แล้วดูเหมือนมันจะมีไอ้หมอนี่อยู่ตัวเดียวด้วยนะ เหมือนพวกหลงฝูงอะครับ เนี่ย มันโยนของมา เออ Ender พง Ender Pearl อะไรอย่างงี้ไม่ไม่มีเลยนะ นั่นมันป่า ผมจะเดินไปป่าครับ เราใช้เปลือกไม่ได้ มัน มันใช้ของคราฟเยอะนะครับ โอ้ แมกมา แมกมาลวกตีน เย้ เรามาในป่า อาชีพเมนต์อะไรวะเนี่ย มี achievement ด้วยเหรอ เดินเข้าป่าเฉยๆเนี่ยนะ แล้วมันจะขึ้นยังไงวะเนี่ยทุกคน เจ้ ในป่ามันมีอะไรครับ มีแค่ต้นไม้ ใช่หรือเปล่า อุ้ยมีเสียงด้วยนะทุกคน เฮ้ย เสียงอะไรวะ ดูเหมือนว่าเราจะต้องขึ้นไปข้างบนนะ เนี่ยข้างบนเนี่ย แต่มันก็ดูไม่มีอะไรนะข้างบน อืม ไม่มีอะไรเลยอะ ขึ้นมาทำไมวะเนี่ย มันดูไม่มีอะไรเลยครับ มันดูไม่มีอะไรจริงๆนะทุกคน ไม่ได้โม้นะ ผมว่า part หน้าเราต้องไปหาอะไรหลังไมค์แล้วครับ ไม่งั้นนี่เราจะเดินเรื่อยเปื่อยอย่างนี้นะครับผม ผมต้องไปหาเล่นหลังไมค์แล้วครับ เราจะกลับไปที่เดิมเลยนะครับ Nether Forest นะ ใช่เลย อ้าว นี่ก็ Nether Forest เนี่ย มันเชื่อมกันเหรอ เชื่อมกันหรือเปล่า เหมือนผม ไม่ผมไม่เคยเห็นตรงนี้วะ อ้าว มันไม่มีอะไรเนี่ย คุณหลอกดาว ทำมาทำไม เออ ใช่เนี่ย มันเป็นที่ที่เรามาแล้ว นี่มันตรงนี้เลยดิ มันแบบว่างเปล่าทุกคน มันว่างเปล่าครับ เฮ้ย ชิบหายแล้ว ตกลาวาเฉย <laughs> เนี่ยครับผมถ้าเรา ถ้าเรายิงอัดตัวเองมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ เราวาร์ปกันดีกว่า โอ้โหเลือดเกือบหมดเลยนะครับ โอ้โหดูดิก่อจะแตกอะ คือฝั่งนั้นเราก็ไปมาแล้วใช่ไหม ข้างหลังเราเจอบอสอยู่ข้างหลังใช่ไหม ตอนนี้เราไม่ได้ยังไม่ได้ไปข้างหน้านะครับ ข้างหน้าแบบข้างล่างนู่นนะ เฮ้ย อื้อหือเฮ้ยแต่มันถึกอยู่นะ อื้อหือเอาอีกแล้ว ใครยิงอะไรมาอีกแล้ว ระยะยิงมันไกลมากเลยนะทุกคน เอ้ยแต่มันมีสีม่วงๆด้วยอ่ะ คืออะไรอ่ะ โอ้มันยิ โอ้โห เต็มหน้าเต็มตา อืม อ๋อ มันคือนี้ เราไปได้มาจากไหน อ๋อ มันคือ อี เอ็กซ์ พี นะ โอ้เอาอีกแล้ว ปลาหมึกเต็มเลยครับ ปลาหมึกย่างไฟ เฮ้ย เราเคยมาแล้วดิ ตรงเนี้ย โอ้นัดเดียวเท่านั้น ป่าสีแดงที่เราโดนยุงกัดใช่ไหม นี่ไง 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 มีตัวเดียวอีกแล้ว อุ้ยนั่นไง เป็นขโยง ให้อะไรมา เฮ้ย ขนลุก ขนลุกตลอดเลยนะ เวลามัน มันมาตอมหน้าเราเนี่ย เฮ้ย ให้ potion มา potion กันไฟ เฮ้อ ของที่สุดห่วยแตก โอเค แล้วผมแบบนี้ก็ขอจบ part ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะผม เดี๋ยวผม ขอลองเดินสำรวจไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ว่ามัน มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผม เพราะไม่งั้นเราจะเดินวนอยู่แต่ที่เดิมๆนะครับ โอเค ไปแล้วผมถ้าหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย